สวัสดีครับร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ได้ผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ วันนี้พามาชมสินค้าในรายการครับเป็นรถไถคูโบต้า แอล สามศูนย์ศูนย์แปด สามสูบครับสามสิบแรงของคูโบต้าได้อุปกรณ์สองชิ้นครับได้ผานเดินหน้า และผานโปนของคูโบต้านะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ปั๊มดีเล่มพร้อม ราคาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำว่าตัวนี้เป็นสามสิบแรงนะครับสามศูนย์ศูนย์แปด ขายทั้งสดและผ่อนครับราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์สามสูบ จัดไฟแนนซ์ได้ครับผ่อนส่งรายเดือนดอกเบี้ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครับพาชมการทำงานของรถไถคันนี้กันครับ ร้านซับโปรไฟแท็กเตอร์สาขาสองรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถทุกชนิดครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนสี่เลน ท่านใดสนใจนะครับหรือว่ามีลูกค้าแนะนำมาแล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นให้จะซื้อขายเองเราก็ให้ราคาพิเศษ ซื้อวันนี้ครับแถมฟรีทันทีชุดประแจบล็อก ประแจแหวน จากร้านซับโปรไฟแท็กเตอร์นะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อม สามสิบแรงครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทขายสดและผ่อน สนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ร้านซับโปรไฟแท็กเตอร์สาขาสองสินค้าดินคุณภาพอีกแล้วครับท่าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ร้านซับโปรไฟแท็กเตอร์สาขาสองรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถทุกชนิด โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรถูกและดีที่นี่ที่เดียวครับร้านซับโปรไฟแท็กเตอร์สาขาสอง ขอบคุณครับ